ครับสบายดีเนาะตอนนี้บ่าวมันก็อยู่สมุทรปราการนะทุกคนอยู่สถานี BTS แพรกษาเนาะทุกคนจะเข้ากรุงเทพเนาะจะใช้เวลาจากชั่วโมงกี่นาทีเนาะทุกคนเดี๋ยวพร้อมแล้วเนาะไปดูไปรับชมพร้อมกันเลยเนาะว่าออกจากสมุทรปราการไปกรุงเทพใช้เวลากี่ชั่วโมงเนาะทุกคนคลิปนี้มีคำตอบนี่กล้องวงจรนั่นหลักทันสมัยเมืองไทยเนาะแพรกษานี้ก็เป็นสถานีขึ้นทางรถไฟฟ้า BTS เนาะฝั่งนี้เป็นทางเดินขึ้นถ้าเป็นทางนู้นจะมีบันไดเลื่อนให้ขึ้นเนาะแต่บ่าวเมื่อนเดินขึ้นนะเป็นสถานีแพรกษาเลยบ่าวเมื่อนเคยถ่ายหลายคลิปแล้วเนาะแต่ไม่ได้รีวิวเนาะเข้ากรุงเทพกี่นาทีเนาะจากชั่วโมงเนาะคลิปนี้มีคำตอบเนาะสถานีโอ้สวยมากเลยนี่ก็เอามันเดินมาฝั่งโน้นสถานีเนาะแต่จะตัดภาพเนาะเพราะว่าสถานีเขาไม่ถ่ายนี่เนาะตอนนี้บ่าวมันก็ข้ามแล้วเนาะเพราะว่าในสถานีเขางดให้ถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนาะทุกคนอ่าก็หกสิบสองบาทเนาะไปราชเทวีทุกคนเข้ากรุงเทพราชเทวีพญาไทแล้วก็อนุสาวรีย์เนาะอ่านี่เป็นสถานีเนาะคนก็มารอเนาะว่าสวยเลยนี่คนมารอรถกันยืนเป็นระเบียบเนาะ รถก็กำลังมาเนาะรถไฟกำลังมาวิ่งมาโน่นแล้วสมุทรปราการไปกรุงเทพใช้เวลากี่นาทีรอดูนะทุกคนโอ้นี่รถไฟยืนเป็นระเบียบเรียบร้อยเมืองไทยแซงคิวไม่ได้เนาะต้องรอคิวต่อแถวกันนะเป็นระเบียบเรียบร้อยวินัยของเมืองไทยเนาะฝึกกันมาแต่สี่สิบกว่าปีแล้วเนาะเดินเข้ารถไฟวันนั่งยืนมาดีกว่า อืมรถไฟก็ออกครับ นี้เวลาที่ สิบโมงเนาะทุกคน สิบโมง
สถานีต่อไป ศรีนครินทร์ Next station ศรีนครินทร์
พอดีสิบโมงตรงเนาะทุกคน เราจะไปถึงกรุงเทพกี่โมงทุกคน บรรยากาศด้านนอกเนาะ ในสถานีรถไฟเนาะ ประมาณนี้เลย โอ้วิว ได้มุมวิวสวย ด้านบนเนาะ สถานีศรีนครินทร์เนาะ แล้วก็อะไรก็ อืม บนรถไฟ
สถานีต่อไป ปากน้ำ
ปากน้ำสถานีต่อ จะมีที่นั่งและก็ที่ยืนเนาะ จับราวจับรวงด้านบน รถไฟเมืองไทยเป็นแบบนี้ทุกคน นี่จะเป็นประตู เริ่มทางโค้ง นี่เป็นทางโค้งเนาะ เข้าสถานีนะ
สถานีต่อไป โรงเรียนนายเรือ Next station World Thai Naval Academy.
อืมแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ก็เป็นวัด ปากน้ำนะ แม่น้ำเจ้าพระยา ใหญ่มาก
Naval Academy.
ตอนนี้ก็มาถึงสถานีราชเทวีแล้วทุกคน คนเยอะมาก ราชเทวี เออ สวยอยู่นะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วทุกคน ไปแล้วบ๊ายบายชิว ราชเทวีคน รอรถเนี่ยพัง เฮ้ราชเทวี ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบสี่นะทุกคน เราออกนู่นมา นี่ อ้าว สี่สิบสี่นาทีทุกคน ไม่ถึงชั่วโมงเลย มาถึงกรุงเทพแล้ว รถกำลังมาทุกคนรถไฟเนาะ มาแล้วเนาะ ฮัลโหล ฮอดหรือเปล่า อยู่ไส ลงละ ลงสถานีละ อืม อืม อยู่สถานีเนาะ ถ่ายคลิปอยู่ ว้าวมาแล้วรถไฟเนาะ นี่ BTS นะ ไปแล้ว กำลังการของเมืองไทยนะทุกคน BTS นี่
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้า
เดี๋ยวจะลงไปด้านล่างเนาะ
Not permitted in the B T S.
สวยทุกคนสวยมาก ตึกนี่ คนมีที่ขายของ ด้วยเนี่ย ในเลือด ด้านล่าง สวยงามเนาะ มีขายของอยู่ในเรื่องในสถานีแต่จะตัดภาพออกไปเลยเนาะ โรงแรมเอเชีย ข้างนอก สถานี ทางโน้นก็เป็นสยามเนาะทุกคน โน่นสยามเนาะ แล้วก็ลงประตูนี้ เมืองไทยสุดยอดจริงๆ โอ้โห ทุกคน เมืองไทยสะดวกสบายเนาะเดินในการเดินทาง คลิปนี้ก็รีวิวเนาะจากสมุทรปราการมากรุงเทพเนาะใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงเลยทุกคน มาเมื่อออกสิบโมงเนาะมาถึงกรุงเทพก็ สี่สิบสี่นาทีเนาะไม่ถึงชั่วโมงเลย ไวเนาะทันสมัยสุดยอดจริงๆเมืองไทย อืมเนาะ ถ้าไปทางนี้ก็อนุสาวรีย์เนาะตรงไป อนุสาวรีย์ตรง ถ้าฝั่งนี้ก็จะไปสยามเนาะ โน่นเนาะสยามจะอยู่ฝั่งนี้ทุกคน สยามเลย เอ็ม บี เค เนาะ ห้าง เอ็ม บี เค สยามสแควร์ อยู่ฝั่งนี้ทุกคน เอาเนาะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้บ่าวมันก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสบายดี บ๊ายบาย